นี่แหละครับ เราก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เอาดินลงเลย แล้วก็ค่อยเอาดินลง แต่ถ้าปลูกบนดอย นี่ครับ แซะดินตรงนี้ลงเลย หน้าดินตรงนี้ สารอาหารเยอะ ต้องห่วง แซะลงไปเลย สารอาหารหน้าดิน สุดยอดครับ สารอาหารพวกนี้ ต้องห่วงฮะ เหลือเฟือครับ สารอาหาร โอเค เราก็มาทำให้ด้านข้างมันนั้นแน่นๆยัดมันไปหน่อยนึง นี่ทำไมเขาถึงเหลือสวนลับแลเขาถึงนิยมปลูกให้มันเป็นหลุมแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเอาไว้หน้าแล้ง เผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อรดน้ำก็ให้มันท่วมตรงนี้สักหน่อยเพราะอย่าลืมนะทุเรียนบนดอยมันไม่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดทรงต้นใหม่ ให้มันตรงให้มันอะไร โอเค เรียบร้อยครับ